บอกแล้วก็เดินไปแล้ว
ไม่เชื่อใจอีกแล้ว
อ๋อก็ตอนแรกเขาจะเห็นว่าเต็มโต๊ะไงพี่ไม่รู้พี่ขอโทษ
เมื่อกี้เจมเอาเท้ามารับเรา
เจมแกล้งเล่นเจมขอโทษ
ฮะ
แต่ว่าในฉากอะเจมไม่เคยเลยนะ
ค่ะ
ไม่เคยรับทันเอ้ย เฮ้ยมาตาหัวกำลังจะลงเราต้องไปช้อนให้ทัน ซึ่งมันก็ทัน อยากเล่นทุกอย่างเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ที่ไม่ใช่บทปริน
บอกคือหนึ่ง
ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองอะไรแบบได้หมดเลย
แล้วถ้าเป็นชาวบ้านหนึ่งจะทำยังไง
ชาวบ้านหนึ่ง สมมติถ้าเกิดเป็นคนยืนอยู่ในงาน
ชาวบ้านสองอยู่ไกลเลย
ชาวบ้านสองอยู่กัน
ต้องชะเง้อไกลเดี๋ยวกล้องจะได้เห็น
น่าเกลียดมาก หน้าตาทุเรศอ่ะ